เขียน
นะครับ
ไม่อยู่แต่ได้นะครับได้
เรา เรามามอบรางวัล
ไม่อยู่แต่ได้นะครับ อยู่ไหนนอ
มามอบมามอบให้กับสาวนุ่นดำซิ่ง
ถ้าใครยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คณะกรรมการนะครับ
สาวนุ่นจับได้ของตัวเองเอามาขอแลกกับผม
โทรตามเนาะแล้วก็เก็บตัวนี้ไว้เพื่อเพื่อกำชับเวลาเนาะเอาตามนี้ดีกว่า
ใช่ใช่
สาวนุ่นสาวนุ่นดำซิ่ง
อ่านับหนึ่งนะครับผมจะนับหนึ่งถึงห้านะครับ ถ้าไม่มาผมก็จะให้คณะกรรมการไปจดไว้
เอาเลขเลขอันนี้มันได้ยัง
อ่ะหนึ่งสอง
สอง
เนี่ย สาวนุ่น
สาม
สาม
เออเขาเขาจะได้อะไร
สี่ มายัง
ห้า
อ่ะ อันนี้ยังไม่มา
อ่า นี่คือเขาได้นะครับ
ได้จักรยานอ่ะ
เขาไม่ไม่ได้เสียสิทธิ์
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คณะกรรมการโทรหาให้มารับรางวัลนะครับ
เออ
โอเค อ่า ผู้สาวได้เบอร์หยังเอาเอาเราเลย
อ่าชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสามสิบเอ็ดเล็กชุมพลบุรี
ของรางวัลเยอะมากเลย
นะครับ ชุดที่สาม
ตู้เย็นก็มี
ของใครครับ ของใครนับหนึ่งสอง
ยางก็มีล้อก็มี
สาม
คอยอยากได้ตู้พ่วงข้างนี่แหละ
สี่ห้าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่โทรตาม
ผมอยากได้พ่วงข้างมากเลยตอนเนี้ย แต่ว่าอันนี้ผมมีล้อวะ อันนั้นมี
อ่าต่อไปครับ
เออ
ชุดที่ห้านะครับ หมายเลขศูนย์หกคุณนัทวุฒิครับ ชุดที่ห้าชุดที่ห้าหมายเลขศูนย์หกศูนย์หกใครครับ มาเลยครับมาเลยพี่มาเลย มารับครับเร่งรัดเวลาหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเอากระดาษมาด้วยเด้อโอ้คนที่สองนะครับ คนที่สอง
เราเล่นเองชงเองครับ สาวนุ่นดำซิ่ง
ต่อไปครับ
สาวนุ่น
ชุดที่หนึ่ง
อย่าเพิ่งไปรอรับรางวัลก่อน
เก้าสิบสี่อู่ช่างพลครับช่างพล
สาวนุ่น
อู่ช่างพลครับเก้าสิบสี่
ช่างพลครับช่างพล
มาเลยอู่ช่างพล
ไปได้เบอร์อะไรครับ เดี๋ยวชาวบ้านก่อน เบอร์อะไรท่าน
เบอร์เก้าสิบสี่โอ้จ้าเก้าสิบสี่อ่ะ ทีมงานครับทีมงานด้านล่าง
คนละสีป่ะ
สีอะไรครับ ชุดที่หนึ่งครับ ชุดที่หนึ่ง
ชุดด้วยครับดูชุด
สีฟ้า
ไอ้ไอ้เขาแมวทองเจ้าว่าเจ็บเจ็บทองมันแล้ว
ดูชุดด้วยนะครับมันจะเขียนตัวเลขอี
ขี้โพออกเขาแมวทอง
ตัวเลขครับตัวเลข มันจะเขียนกลมๆไว้น่ะ ชุดที่หนึ่งนะครับ หมายเลข 94
ไปยัง
อู่ช่างพลช่างพล
ได้ไป ให้ไป
อาเชิญยูทูบเบอร์
น่ะ โอ
เสียนุนะครับ อ้นุชามาด้วยครับขอขออนุญาตเรียนเชิญนะครับบนเวทีนะครับ
คือบทคือบท โอ้ยจับ
เสียนุเสีย
อยู่
เด็กของคน
นุ
ไหนเนาะเสียนุอาเชิญเชิญครับ
สวยสาวนุ่นน้ำติ้งอย่าเพิ่งลงไป
อ่ะน้ำยานะครับน้ำยา
ถ้าเอาของก่อน เงือดไหล หนามาว่าเฮาหนา
อ่ะต่อไปครับ
อ่านะครับ
เลือกเอาจะเอาอะไรเลือกเอาเลย
อ่าชุดที่ 26 เลขที่
บันไดเหรอ
32 นะครับ บัตร
โอ้กระเช้า มันเลือกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
สีเขียวนะครับ เลข 32 ครับ 32 แต่ไม่ได้เขียนข้างหลังเลยเบอร์โทรไม่มี อ่าสามสิบสองหนึ่งสามสิบสองสองสามสิบสองสามอ่า
สาม สาม
เงียบครับ ไม่เป็นไรเอาสามพอ
ฟังไว้ก่อน อ่า ต่อไปครับชุดที่ห้าอีกแล้ว โอ้
อ้าว
สวัสดีเนาะ
โซกโซกโซก
สีชมพู สีชมพู นะครับ สีชมพู แสดงว่าที่บ้านคราบแกเยอะครับ แกต้องไปขจัดคราบออกให้หมด ในซอกซอกเยสนำนะอ่ะต่อไปครับ เอามันจะได้ฉีกแล้วทิ้งเลยไอเนี้ยคืออ่ะซีเจมมาชื่อกอเถอะ
เอาละครับ ชุดที่สี่
สาวนุ่น
ลำดับที่ 96 ครับ สีเหลือง มีไหมครับ บัตรสีเหลือง
สาวนุ่นอย่าเพิ่งไป เออ ลงไปลงไปครับข้างล่าง
เอ่อนัทนิชาพรหมบุตรนะครับ พรหมบุตรบ้านเรา
นับของใครครับ นับหนึ่ง
นิทนิชาพรหมบุตร
นับสองนับสาม
มีเบอร์โทรอยู่นะครับ
นับสี่นับห้าไม่เป็นไรครับเก็บไว้
อ่าครับ
เก็บไว้ อ่าต่อไปนะครับ ชุดที่หนึ่งหมายเลขสามสิบเอ็ดไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อ่า ไม่ต้องไม่ต้องบอกดอกเลขสามสิบเอ็ดครับ ของใครของใครเลขสามสิบเอ็ดชุดที่หนึ่งโอ้ชื่อมีอยู่ สาวนุ่นดำซิ่งโอ้ดีครับ จับเองโดนเองสมน้ำหน้า แจ้งให้รถโรนะปีเนียงเอ้ย
เออ
อ่ะ ได้เรียบร้อยนะครับ
เอาเอา
อ่าสาวนุ่นได้ไปแล้วครับอ่าเสียท๊อปแท็บนะครับ
ของสาวนุ่น
เจ็ดสิบแปด
อ่าน้องหนิงครับ น้องหนิงนะครับ เป็นบัตรสีขาวลำดับอ่าชุดที่หกเลขที่เจ็ดสิบแปดนะครับ
มีไหมนับ
มีไหมครับ หนิง
นับ
น้องหนิงครับ
นิ่งหนึ่ง
น้องหนิงหนึ่งหนิงสองหนิงสามครับ ติด แต่ได้ครับได้ของนะครับ
อ่ะต่อไปใคร โอลิฟ
อ่ะ
คุณมัวแต่ยืนอยู่นั่นแหละโอ้โห ชักช้าอยู่ได้ อ่ะคนละใบสี่เจมส์ผมก่อน อ่ะชุดที่สิบห้าหมายเลขห้าสิบสาม
โอ้ยล็อกรางวัลนะเนี่ย
ชุดที่สิบห้า
เลือกเอาชื่อตัวเองเฉยไหมเอาอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
หมายเลขห้าสิบสามคุณ
เขาให้สองใบ
ผมอ่านไม่ออก
เลือกเอาชื่อตัวเองไหม
สุรินยารินรำ
สุรินยารินรำ
นี่
สรัญญาหรือสุรินรา สุรินยาดินรำ
นับหนึ่ง
ถ้าชื่ออยู่ข้างหลัง
นับสองมายัง
วันเจริญชัย
โไปธุระไปงานครับ
แล้วก็อีกอะไรใบหนึ่ง
นี่โมโห
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ย
ข้างหลังข้างหลัง
ห้าสิบสามชุดที่สิบห้า
วิววิววิว
ใช่ไหม
เออวิว
อ่ะนี่ไอ้หนิงนะอ่าไปข้างหน้าเลยอ่ะมอบเจ๊หนิงอยู่นี่
ฮะ สรุปของใคร
อยู่ในนี้ของ
สิบสิบห้าชุดที่สิบห้า
สีขาวใบขาวเจ๊หนิงชื่อหนิง
ไหน
ไปเหลืองนะ
ของผมซื้อห้าใบ
ชุดที่สิบห้าห้าสิบสาม
ชื่อหนิงไง
ไม่ถูกหรอก
หนิงได้ได้
ของพี่ซื้อกี่ใบ
อยู่เนี่ย
ของใครได้
ก็ร้อยหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ซื้อร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็ห้าใบ
ไหนใบสีเหลืองไหมลูกไม่มีไม่ได้นะครับ ต้องเอาตั๋วมาด้วยนะ
มีชื่อมีเบอร์โทรอยู่
ใช่ใช่ต้องเอามาเทียบอ่ะ
อยากได้ยางมากเลยยางใหม่อะ
อ่ามอบให้หนิงหน่อย น้องหนิงครับโอเค
ยางใหม่ยางใหม่สามเส้น
อ่ะต่อไปเสียเมพาเลาะจับอะไรได้นี่อีอย่างนี่คือสี่อ่ะชุดที่สี่
ไม่ได้มาซิว
หมายเลขที่ออก
ซิวไม่ได้มา
เจ็ดสิบเก้าครับ
ไม่ได้มา
เสียทิวไป
เจ็ดสิบเก้าไม่มีชื่อ
ทำทำคอนเทนต์กับแม่ใหญ่
มีแต่เบอร์โทรเจ็ดสิบเก้าของใครครับ
ไหนนะนี่นี่อะไรครับ
ชุดที่สี่ชุดที่สี่
ไม่ใช่คนละสี
เดี๋ยวโนจะได้ห้องปุ่น โอ้เจะตรวจ
สี่เนี่ย
เออไหนดิ
มีเจ็ดสิบ
มีมีเจ็ดสิบเก้าไหม
พอเจ็ดสิบสี่
โอ้ยสมแบ่เอ้ย
ศูนย์แปดแปดเอ้ย
ผู้ใด
ศูนย์แปดห้าสองสามศูนย์
โอ้ ยนามาอีกแล้ว
เจ็ดหกเก้าหนึ่ง
จับได้เดี๋ยวหันเนี่ย
บึกของใคร ใช่สีเหลืองครับโอนไปอยู่
โอ้
นะเบอร์โทรครับพี่ พี่ต้องดูเล่มแล้วก็มันจะมีเบอร์โทรอยู่ข้างหลัง
ก็อยากได้คาดไถหน้าไหม
มันได้ใส่เบอร์โทรให้ แต่ทางนี้มีครับ
ให้สีเดียวกัน อ่าต่อไปนะครับอ่าชุดที่ 15 ลำดับที่ 08
อุ้ย
มนัสนัน
เสียงเสียงไม่ได้แล้ว
0 9 6 3 9 7 9 3 8 6 เจ้าวอโอ้โห
นั่นน่ะดินด่วนนะดินด่วนอัน
ภรรยาแสนสุขแท็กเตอร์ครับ เรียนเชิญครับ นี่ไง
ไปดูไปดูของแต่งใกล้ๆ
08 ครับ
ว่าได้อะไรบ้าง
อันแน่โอเค
อาขอ
อ่าผู้ช่วยมอบให้แสนสุขแท็กเตอร์นะครับ
ประชาสัมพันธ์หน่อยครับเจ้าภาพเอาน้ำมาให้หลังเวทีหน่อยครับ
กระทะล้อหกน็อต กระทะใหม่
นักดนตรีหิวน้ำคอแห้งครับ อันนี้เรื่องจริงครับเจ้าภาพหาน้ำให้นักดนตรีหน่อยด้วยครับ
อันนี้น้ำยา
นั่งตะเมาะตะเมาะกันหมดแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยไม่มีน้ำกินเลย
ล้างรถนี่จักรยาน
โอ้ไม่ดูแลเขาเลยเนาะ
กองอากาศ
ผมก็เสียงแหบแล้วเนี่ย
กองอากาศ PCY
ปานสตาร์ที่นะ
นวมพวงมาลัยเสื้อ
ครูในบ้านตรอนเจียงนะ
เฟืองท้าย กันชนยกได้ก็มีช่างเหี่ยวผมจ้างหน่อยจับ
เอานะครับพี่เมย์นะครับ
จับ เออ จับกันชนยกได้ให้หน่อย
ชุดที่ 16 ลำดับที่ 21 นะครับ นางสาวสุนินทรงพระ มุนินทรงพระ
กันหมาบันไดนอกเนี่ยบันไดนอกก็สวย บันไดแท้
แต่แต่นางสาวผู้ใดเนาะมุนิน
อันนี้ก็แก้มเหลียดแท้แก้มเหลียดแท้ เออ ของแท้ของญี่ปุ่น
ไม่มีเบอร์นะครับ
เอาไปชุบใหม่
บัตรสีนี้ครับ
หมอนี่ไงแท้ไหมเนี่ย
มุนินทรงพระ
เนี่ย แท้แท้ๆเลย
อ่าเร่งรัดเวลาหน่อยครับเพราะว่า
โอ
กันช้นเหลียด
มุนินหนึ่งโอ้ยนางสา
เตา
ว
ทั้งหมดหนึ่งพัน
เตาเกียดเอาเตาเกียด ไหน
หนึ่งพัน หนึ่งพันรางวัลนั้นเนี่ยมันจะหมดไหมเนี่ยวันนี้นี่
เตาแก๊ส สุดยอดเลยเตาแก๊ส
เอาจริง
สามทุ่ม
รีบ รีบมาเอาเลยนะครับ
พ่วงข้างก็มี
อ่ารับเรียบร้อยมอบเลยเลยครับ
ตู้เย็น
โอเค
อ่ะเสียก๊อฟจับได้อะไรนะครับ เสียก๊อฟจับได้ชุดที่หนึ่งหมายเลขสิบสามอู่ช่างพลครับ หมายเลขสิบสามอู่ช่างพลมาเลยครับ อู่ช่างพลอ่าผม เอาต่อเลยนะ ชุดที่สองหมายเลขเก้าสิบเก้าหมายเลขเก้าสิบเก้าคุณแต้มครับ โคราช คุณแต้มโคราชนะครับ
โอเค
เสียแต้มเสียแต้ม อ่ะเสียแต้มครับอ่ะ
เอามาแล้วครับ เสียแต้ม
มาแล้วครับ
ตอบ.